สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูแอ๋นกันอีกเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของการใช้จำนวนทำได้อย่างไร การใช้จำนวนที่เราจะเรียนรู้ในวันนี้ ก็คือการเรียนรู้ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ทักษะหนึ่งนะคะ ที่เราเรียกว่าทักษะการใช้จำนวนค่ะ ทักษะการใช้จำนวนคืออะไร ทักษะการใช้จำนวนเป็นการใช้ความรู้สึกเชิงจำนวนและการคำนวณ โดยการนับจำนวนหรือคิดคำนวณเพื่อบรรยายหรือระบุรายละเอียดเชิงปริมาณของสิ่งที่เราทดลองได้หรือสังเกตได้นั่นเองค่ะ คุณครูจะให้นักเรียนสังเกตน้ำสีในกระบอกตวงที่หนึ่งและกระบอกตวงที่สองนะคะว่ามีค่าเท่าไหร่ นักเรียนสังเกตน้ำสีในกระบอกตวงที่หนึ่งดูนะคะ ว่าน้ำสีในกระบอกตวงที่หนึ่งนี้มีปริมาตรกี่มิลลิลิตรคะเด็กๆ จากที่เราได้สังเกตน้ำสีในกระบอกตวงที่หนึ่งนะคะ เราจะเห็นว่าน้ำสีในกระบอกตวงที่หนึ่งมีปริมาตร สามสิบ มิลลิลิตรค่ะ ต่อไปเรามาสังเกตน้ำสีในกระบอกตวงใบที่สองกันดูนะคะ ว่ากระบอกตวงใบที่สองนี้มีน้ำปริมาตรกี่มิลลิลิตรคะเด็กๆ จากที่นักเรียนได้สังเกตดูนะคะ นักเรียนจะพบว่าน้ำสีในกระบอกตวงใบที่สองนี้มีปริมาตร สี่สิบ มิลลิลิตรนั่นเองค่ะ แล้วถ้าคุณครูให้นักเรียนลองนำน้ำสีในกระบอกตวงใบที่หนึ่งมาเทรวมกับน้ำสีในกระบอกตวงใบที่สองจะได้ปริมาตรกี่มิลลิลิตรคะเด็กๆ ซึ่งน้ำสีในกระบอกตวงใบที่หนึ่งมีปริมาตร สามสิบ มิลลิลิตร และน้ำสีในกระบอกตวงใบที่สองมีปริมาตร สี่สิบ มิลลิลิตร เมื่อนำมาเทรวมกันจะทำให้น้ำมีปริมาตรเพิ่มขึ้น การหาค่าเพิ่มขึ้นของจำนวนก็คือการนำปริมาตรน้ำสีจากกระบอกตวงทั้งสองมาบวกกันนั่นเองค่ะ ปริมาตรน้ำสีจากกระบอกตวงทั้งสองเมื่อเทรวมกันแล้วจะมีปริมาตรเท่ากับ เจ็ดสิบ มิลลิลิตรนั่นเองค่ะ ต่อไปเราจะมาหาค่าความยาวของกรรไกรด้วยไม้บรรทัดกันนะคะ นักเรียนสังเกตกรรไกรนี้นะคะ ว่ามีความยาวกี่เซนติเมตรคะเด็กๆ ความยาวของกรรไกรนี้จะมีค่าเท่ากับ สิบห้า เซนติเมตรนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาหาค่าความยาวของหวีด้วยไม้บรรทัดกันดูบ้างนะคะ เด็กๆสังเกตนะคะว่าหวีนี้มีความยาวกี่เซนติเมตรคะเด็กๆ ซึ่งค่าความยาวของหวีที่เราหาได้จะมีค่าเท่ากับ สิบ เซนติเมตรนั่นเองค่ะ เมื่อนักเรียนทราบค่าความยาวของกรรไกรว่ามีความยาว สิบห้า เซนติเมตร และทราบค่าความยาวของหวีที่มีความยาว สิบ เซนติเมตร คุณครูอยากทราบว่ากรรไกรนี้ยาวกว่าหวีกี่เซนติเมตร หากนักเรียนต้องการหาค่าความต่าง นักเรียนต้องนำจำนวนที่มากกว่ามาลบกับจำนวนที่น้อยกว่าโดยการนำความยาวของกรรไกรที่มีความยาว สิบห้า เซนติเมตร มาลบกับความยาวของหวีที่มีความยาว สิบ เซนติเมตรนั่นเองค่ะ เด็กๆได้คำตอบกันเท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ คำตอบที่ได้ก็คือ ห้า เซนติเมตรนั่นเองนะคะสำหรับงานที่มอบหมายในวันนี้ ให้นักเรียนทำลงในสมุดรายวิชาวิทยาศาสตร์เช่นเดิมค่ะ โดยให้นักเรียนศึกษาข้อมูลจากภาพแล้วตอบคำถาม เด็กๆไม่ต้องวาดภาพมานะคะ คุณครูจะมีภาพของปริมาตรน้ำในกระบอกตวงที่แตกต่างกัน ใบที่หนึ่งจะมีปริมาตรน้ำ สี่สิบ มิลลิลิตร ใบที่สองจะมีปริมาตรน้ำ เก้าสิบ มิลลิลิตร ใบที่สามจะมีปริมาตรน้ำ เจ็ดสิบ มิลลิลิตร และใบที่สี่จะมีปริมาตรน้ำ สามสิบ มิลลิลิตรค่ะ นักเรียนใช้ข้อมูลนี้เพื่อตอบคำถามทั้งหมด สี่ ข้อ โดยคำถามข้อที่หนึ่ง ให้นักเรียนหากระบอกตวง ใบที่มีปริมาตรน้ำมากที่สุด และมีปริมาตรกี่มิลลิลิตร คำถามที่สอง ให้นักเรียนหาปริมาตรน้ำของกระบอกตวงที่มีค่าน้อยที่สุด และมีปริมาตรกี่มิลลิลิตร ส่วนคำถามข้อที่สาม ให้นักเรียนหาค่าความต่างของปริมาตรน้ำในกระบอกตวงที่มีค่ามากที่สุดและน้อยที่สุด เด็กๆทราบแล้วใช่ไหมคะ ว่าหากต้องการหาค่าความต่างของจำนวน เราจะต้องนำจำนวนนั้นมาทำอย่างไร และคำถามข้อสุดท้าย ให้นักเรียนนำน้ำจากกระบอกตวงใบที่หนึ่งมาเทรวมกับกระบอกตวงใบที่สี่จะได้ปริมาตรน้ำกี่มิลลิลิตร และปริมาตรน้ำจะเท่ากับกระบอกตวงใบที่เท่าไหร่ เมื่อนักเรียนตอบคำถามเสร็จแล้ว อย่าลืมถ่ายรูปส่งเข้ากลุ่มไลน์ห้องเรียนเช่นเดิมนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับรายวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สองกันใหม่ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ